ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งมีนาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วยท่านผู้ชม ใบนี้ครับหน่วยล่างวัน แบบ แปดตัว หลักหน่วยล่าง แบบแปดตัว วัน สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม เบ่งปัน แปดตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็ ผ่านศูนย์ ห้าศูนย์ผ่านศูนย์ แนวทันใหม่นี้ก็เบ่งปัน แปดตัวให้พิจารณาอีกแล้วนะ ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันคู่ล่างท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน หนึ่งสองสองหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองสาม และก็ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ในท่านใหม่นี้ครับผม ซูมก่อนนะ เบ่งปันอีกแล้วจับคู่พร้อมให้พิจารณา เก้าหนึ่งสองกับหนึ่งสองจับคู่เก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองนะ สองสองสองหนึ่ง ก็กลับตัวด้วยนะ เอกยันเนาะเอกยัน เอกยันเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อย หกตัว ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด แบ่งปันหกตัว แบ่งปันหกตัวให้พิจารณาหลักร้อยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทางล่าง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง สองคู่นะท่านสองคู่ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณา สายด่วนเนาะสายด่วน ต่อไปครับผมวันนเรศวรตารางล่วงหน้า ก็ สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะแบ่งปันอีกแล้ว หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสี่ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดนะ หกตัว แบ่งปันหกตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ เต็มล่าง เต็มล่างนะ เบ่งปันเต็มหนึ่ง เต็มสองเต็มสาม เต็มสี่เต็มเจ็ด เต็มเก้าเต็มศูนย์ เต็มหนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้าศูนย์อดีตที่แล้วผ่านเต็มห้า ผ่านเต็มหก ผ่านเต็มห้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับหนึ่งสองสามสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะเต็ม เต็มสองตัวล่างท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ ดับล่างกุ้ง ดับล่าง เบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปันดับศูนย์นะ อดีตที่ผ่านมาก็ สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันดับศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชม กุ้งเนาะ กุ้งเจ้า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็โคนพี่พรนะ เต็มรวมบุญเต็มรวมบุญ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าสี่ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าสี่ ก็แบ่งปันห้าแบ่งปันหกตัว แบ่งปันหกตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวหลักหลักหน่วย ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันสี่ แบ่งปันสี่ตัวเดียวเนาะ เน้นหน่วยนะ เน้นหน่วย เน้นหน่วยบนนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็ <coughs> เพนเพน ใบนี้ก็เป็นอาถรรพ์เพนเพน เบ่งปันคู่สองตัวล่าง ศูนย์ห้าห้าศูนย์นะ ก็ ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับห้าหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้านะหกชุด แบ่งปันหกชุดนะให้พิจารณา เพนเพนนะเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้วัดสตาม วัดสตาม เบ่งปันดับแต้มสามตัวบนดับเต็มหนึ่ง ดับเต็มหนึ่ง แล้วก็ดับเต็มสองตัวบนดับเต็มสองดับเต็มเจ็ด แล้วก็ดับ เต็มล่างดับเต็มล่างดับเต็มสามนะ ดับเต็มสาม ก็ ขอบคุณมากจริงๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้ สน สนบนสิบหน่วยบนแบบสามตัว ก็อดีตนะอดีตผ่าน อดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมสองสามสี่ ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันสองสามสี่เบ่งปันสามตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม สองตัวล่าง สองตัวล่าง ยืนนะศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ สองแปดเก้าแปดสองเก้าเก้าเก้าสองศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์ศูนย์แปดแปดศูนย์ ศูนย์แปดแปดศูนย์ ยืนเนาะเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยก็อพันทอง เบ่งปันแนวทางบนล่าง ศูนย์หนึ่งสองวิ่งแปด เน้นหลักสิบสามตัวศูนย์แปดสี่วิ่งล่างสองหลักสิบ จับคู่สองเจ็ดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ยายแมลงป่องท่านผู้ชม อดีตผ่าน หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าห้าศูนย์ และก็หลักร้อยผ่านนะสามเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะ ก็แนวทางบนล่าง เหนือใต้นะแนวทางบนล่าง วิ่งบนหลักร้อยเนาะแปดเก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์ ขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้แบ่งปันวิ่งตัวเดียวจับคู่ให้พิจารณาท่านผู้ชม ซึ่งอดีตผ่านนะ หนึ่งพัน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 สองก็ผ่านหนึ่งก็ผ่านห้าก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวจับคู่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็การเจ็ดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ท่านนี้ก็แบ่งปัน วิ่งตัวเดียวจับชุดให้พิจารณาต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างสองตัวท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านเนาะ และก็แนวท่านใหม่นี้ หนึ่งสองนะหนึ่งสอง เบ่งปันหนึ่งแล้วก็เบ่งปันสองอดีตที่แล้วเก้าศูนย์ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันหนึ่งสองให้พิจารณา เป็นแนวทางนะขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปนะคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็ ขอสวัสดีครับผม